สวัสดีค่ะ พบกับรายการทุบโต๊ะพัง ดิฉันผู้ประกาศข่าว นางสาวชฎารัตน์พันช่วง วันนี้จะมารายงานข่าวเหตุการณ์กลุ่มกปปส เรื่องราวเกิดขึ้นได้อย่างไร และมีสิ่งใดเป็นแรงจูงใจ เรื่องนี้เราต้องมารับชมและรับฟังกันค่ะ
เหตุการณ์ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รัฐบาลผลักดันร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ผ่านสภาผู้แทนราษฎร หรือที่เรียกกันว่า กฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอย ซึ่งถูกมองว่าเป็นการช่วยเหลืออดีตนายกรัฐมนตรี ทักษิณ ชินวัตร จุดชนวนให้เกิดความไม่พอใจในวงกว้าง เหตุการณ์ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบหก การชุมนุมเริ่มต้นจากพรรคประชาธิปัตย์ นำโดยนายสุเทพ เทือกสุบรรณ ซึ่งภายหลังกลายเป็นแกนนำของ กปปส เหตุการณ์ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การชุมนุมขยายตัวเป็นมวลมหาประชาชน โดยย้ายไปปักหลักที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เหตุการณ์ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กลุ่มผู้ชุมนุมเริ่มเคลื่อนขบวนบุกยึดสถานที่ราชการ เช่น กระทรวงการคลัง และสถานีโทรทัศน์
สิบสาม มกราคม สองห้าห้าเจ็ด การเริ่มต้นกิจกรรม ชัตดาวน์กรุงเทพ โดยการปิดถนนสายหลักในกรุงเทพมหานคร สอง กุมภาพันธ์ สองห้าห้าเจ็ด มีการเลือกตั้งแต่ถูกขัดขวางโดยผู้ชุมนุมในหลายพื้นที่ ทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด เกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน จึงทำให้มีการประกาศใช้กฎอัยการศึก ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด การชุมนุมของกปปส ยุติลง เมื่อกองทัพนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทำการรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์
เป้าหมายของกลุ่มนี้เพื่ออะไร เป้าหมายหลักของ กปปส คือ การโค่นล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ชินวัตร การปฏิรูปประเทศไทยก่อนการเลือกตั้ง โดยการจัดตั้งสภาประชาชนเพื่อดำเนินการปฏิรูปการเมือง เศรษฐกิจและสังคม ต่อต้านสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าระบอบทักษิณ เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น มีการชุมนุมประท้วงครั้งใหญ่ในกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศ การปิดสถานที่ราชการเช่น กระทรวงการคลัง กระทรวงมหาดไทย และชัตดาวน์กรุงเทพ ในเดือนมกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เหตุการณ์รุนแรงเช่น การปะทะระหว่างผู้ชุมนุมและเจ้าหน้าที่รัฐ รวมถึงมีการใช้ความรุนแรงจากกลุ่มติดอาวุธไม่ทราบฝ่าย
วันและเวลาสถานที่ การชุมนุมเริ่มต้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. สองห้าห้าหก และยืดเยื้อมาจนถึงเดือนพฤษภาคม พ.ศ. สองห้าห้าเจ็ด จุดสำคัญของการชุมนุมได้แก่ ถนนราชดำเนิน อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แยกราชประสงค์ และสวนลุมพินี